หญ้าคาเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องตัดหญ้าครับ เอารูปลงเลยเอาพิมพ์รูปปื๊บลงมันจะนอนลงงี้เลย
รูปให้ล้มอ๋อ
ล้มแล้วก็ต่อไปต่อไปเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆครับ
ถ้าคนตกเต้นค้างเลย
ไม่ต้องไม่ฝนตกช่างมัน
มาถ้าคนตก ช่างมัน
ไม่ต้องมุง
อ๋อ
มันจะไม่เซาะไม่เสียหายครับ มันจะลายๆบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นปัญหาฉะนั้นฝนตกไม่ต้องกังวลปล่อยเลย
แต่พอเป็น
อะ ได้เอามาลองดูก็ได้
หญ้าอย่างนี้เราไม่ต้องลงแกบแล้วนะฮะ
ไม่ลงแกบครับ
เอาไว้
มันอยู่ได้มัน
เดี๋ยวตรงนี้พื้นไม่เสมอเท่าไหร่เดี๋ยวเอามา
เอาไว้ถ้าเบือเอาถ้าเบือ
ไปเอาพื้นที่เสมอ
เอาที่จะเบือเออ
มันอยู่ได้กี่วันครับอาจารย์
จนกว่าจะแห้ง
ไม่เหมือนว่าตอนแห้งแล้วเราทิ้งไว้ได้กี่วันครับ
โอ้
อยู่ได้เป็นปี
เราสามารถ
อยู่ได้เป็นปี
ตากแดดตากฝนได้เป็นปี เนี่ยถ้าเดี๋ยวเรามาด้านนี้
โอ้เราสามารถเก็บยาวๆได้เลยเนาะ
คือทิ้งไว้ปนี้ได้เลยเราทำไม่ได้ไม่เซ็ตก็คือ
มาให้ดูเดี๋ยวเอาขอบมันลงก่อน
อ๋อลาก
ปุ๊บแล้วก็ลากออกมา
อ๋อ
เนี่ย
เสมอไอ้นี่ก็อีกก็นี้
เนี่ย ที่จริง ก้อนหินก้อนอิฐทั้งหลายเนี่ย เราสามารถเอาวางตรงกลางเทดินทับได้เลย
เป็นแทนเป็นอิฐไปเลย
แต่ มันก็จะเป็นอิฐไปเลยแต่ปัญหาคือถ้าเป็นแบบนี้มันจะหนักก้อนอิฐหนักขึ้น ใช่ทีนี้
เดี๋ยว
ขยะมูลฝอยทั้งหลาย เราสามารถยัดเข้าไปในก้อนอิฐได้ รองเท้าขาดกางเกงในขาดขาดยัดใส่เข้าไป
แปลว่าความแน่นไม่ใช่ไม่ดี มันแค่หนักเฉยๆใช่ไหม
มันหนักครับ อันนี้คือปัญหาหนักหลายๆที่ ก้อนหินก้อนดินใหญ่ๆเนี่ยเรายัดฉะนั้นเวลาก้อนหินที่ยังไม่แตกเราไม่ได้ขนทิ้งนะ เราเอาใส่ถังมาเทลงนี่ได้เลย
อืม
อาจารย์คะแล้วพวกขยะอย่างนี้เราก็เอามา
เนี่ย ยัดลงไปเลย
โอ้สบายเลย
ยัดลงไปเลย
ไม่มีผลกับการแตกการอะไรเลยเหรอ
ก็ถ้ามันไม่หนามากไม่เป็นไร อย่างถ้าเป็นพลาสติกเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยยัดเข้าไปได้
เนี่ยอย่างแบบนี้อาจารย์เนี่ย
อย่างนั้นได้
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
อันนี้ก็ใส่ลงข้างๆได้อย่างเงี้ยแต่เราไม่ควรใส่ตรงกลางเพราะว่าบางทีเราต้องหักครึ่ง
อ๋อมันจะไปเจอ
เจอตอนก่อเราจะหักครึ่งมันจะเหนียวหักยาก
อ่า
อันนี้ก็ทับไปเรื่อยๆรอบต่อไปก็ดึงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ลาก
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ได้ที่ราบด้วยไม่ต้องตัดหญ้าเลยทีนี้
นะ
ใช่ใช่
สำคัญคือให้เสมอ
ให้มันเสมอครับให้เสมอ
ให้พื้นเสมอเป็นหญ้าไม่เกี่ยว
อันนี้ก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้น โอเคอันนี้เราไปทำข้างในก่อนดีกว่าเพราะว่า
ได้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 
มัน
ไม่
ฝน
นี่มาทางนี้ดีกว่า
ทฤษฎีก็
ปะเลย
ปฏิบัติ ตอนนี้
ปะเลยจะเลยเยอะ
ถ้ามันนานไปนะคะ พิมพ์นานไปก็เอาน้ำลูบ
ถ้าไม่รู้ไม่ทำทำแล้วก็ไม่รู้มันก็
อ่า
เตียงเลยครับเตียงนะ
ยากนะครับมีปัญหา
อ่า
ใช่ไหมอาจารย์นะถ้าว่าทำแบบไม่รู้หรือว่ารู้เลยไม่ทำนี่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ
ตรงนี้ก็
ซึ่งเราต้องเรียนรู้จาก
เอามือแปะน้ำแล้วก็ลูบมันก็จะเนียนนะคะ
ความรู้ทฤษฎี แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็เอาไปใช้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ลูบเลยไม่เนียน อันนี้ลูบแล้วเนียน
ได้ได้
ถ้ารู้แต่ทำแล้วไม่ใช้ใช้ไม่
โอเค
เทใส่เลยครับเทเลยครับ
เป็นเหมือนปลูกผักปลูกแล้วกินไม่เป็นก็ไม่รู้ปลูกไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปลูกจากที่ไหน
ถ้าเต็มมุมมันนี้เราต้องยัดน้อยก่อน
และไม่รู้จะกิน
ไม่งั้นก่อนมันจะออกมา
เสียเวลาเปล่าทีนี้เราต้องปลูกให้เรารู้ว่าอะไรบ้างและกินแบบไหนกินได้และดีอย่างไร เอาไปให้ใครแล้วก็เราก็มั่นใจ
อันนี้มันปลาย ครับ
ครับ
รู้สึก
ซื้อที่ตลาดเอาไปฝาก
บล็อกละหนึ่งถังได้ไหมคะเนี่ย
แล้วเอาไปฝากอาจารย์ไปซื้อ
ก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณ
อาจารย์ก็ไม่มั่นใจ
บล็อกประมาณหนึ่งถัง
ก็ไม่รู้คนที่เขาปลูกเขาปลูกแบบไหน
อิฐ ก้อนหนึ่งบล็อกหนึ่งก็ประมาณหนึ่งถัง
เนี่ยต้องรู้ที่มาที่ไป
หนึ่งถัง นิด
ทีนี้ก็อาจารย์ก็ ถือว่า
เวลาใช้เนี่ยให้เราที่มุมเนี่ยครับให้เราเอาข้าวไปก่อนครับเพราะว่าไม่งั้นก้อนอิฐมันจะออกมามันจะไม่
ลงหน้า กันร้อน กันร้อนกันร้อน
อะไรเยี่ยมเหรอ
อ่า
ไม่เข็ม
ใช่ เวลาเสร็จงานลุกกระโดดลงสระ แล้วผิวเราจะนุ่มมากเลย
นี่ก็เป็นเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ
ธรรมชาติบำบัดต้องมีที่หัว มาทีนี้ดูวิธีการยกพร้อมกันฝั่งนี้
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ให้เสร็จก็
รุ่นต่อไปด้วยอาจารย์นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่ง
เอามาดูวิธีการยกพร้อมกันเร็วเมื่อกี้ลิซซี่ยกก่อน เอายกพร้อมกันแล้วนะทีนี้
แล้วปาดของหน้าหน่อยใช้น้ำลูกหน่อยให้มันได้
ไม่ต้องความสวยอาจารย์นะบอกว่าไม่ต้องสวย
ต้องมือมันจะไปไม่ถึง
แล้วแต่
เราอยากสวย
อยากสวยก็สวยได้
อยากสวยก็ใส่นิดหน่อย
สวยมันจะทนด้วย
เอาดูวิธียกพิมพ์ก้อนที่สอง 3 2 1เริ่ม
วางตรง
ไอ้ไกล
ให้มีทางเดินด้วยไม่ห่างเราจะทำทางเดิน
เพราะว่าเวลาเราพลิกก้อนนี้เราจะพลิกไม่ได้เดิน
ไปต่อ
ไอ้เทคนิคการยกแม่เจ็บเอวก็คือไอ้ยืนกะอาข้ากวางๆกับตึงเอาว่าเข้ากลับมาเลย เราจะไม่ต้องเอาแรงเลย
เอาซอกกำเขา
เทคนิคการยกด้วย
หนึ่งสองสาม
จ้า
เทคนิคการยกพิมพ์ออกเมื่อเราใส่ดินครบนะครับ
สวยมาก
พร้อมๆกันนะขึ้นระดับเดียวกัน
แต่ลืมมุมนะครับ
เดินออกฝั่งนี้นะคะ เดินเข้าฝั่งนี้ จะได้ไม่ชนกัน มันโดดตังไปแล้ว
อ๋อดินมัน
ควักหน่อย
ไม่บอก